บนโลกใบนี้มีบางเรื่องที่ประวัติศาสตร์ไม่อยากให้เรารู้ และบางคำตอบอาจถูกกลบฝังไว้ พร้อมกับผู้ที่ถามคำถามนั้น 1. หนังสือวอยนิช อิตาลี ปี 1912 นักค้าหนังสือเก่าชื่อวิลฟริด วอยนิช ค้นพบต้นฉบับเก่ากว่า 600 ปี หนังสือเล่มนี้เต็มไปด้วยอักษรประหลาดที่ไม่มีใครถอดได้จนวันนี้ ภาพในนั้นมีทั้งพืชที่ไม่เคยมีอยู่จริง และสัญลักษณ์คล้ายแผนผังของจักรวาล นักภาษาศาสตร์กว่า 100 ปี พยายามแปล แต่ไม่มีใครเข้าใจแม้แต่ประโยคเดียว บางคนบอกมันคือรหัสลับของนักเล่นแร่แปรธาตุ แต่บางคนเชื่อว่ามันอาจเขียนโดยใครบางคนที่ไม่ได้มาจากโลกนี้ 2. สุสานของอเล็กซานเดอร์มหาราช กรีซ อียิปต์ กษัตริย์ผู้พิชิตโลกตะวันออก เสียชีวิตเมื่อปี 323 ก่อนคริสตศักราช แต่ร่างของเขาไม่เคยถูกพบอีกเลย นักโบราณคดีขุดหาสุสานในอียิปต์และกรีซมากว่าศตวรรษ แต่ทุกครั้งก็จบลงด้วยห้องเปล่า ตำนานเล่าว่าศพของอเล็กซานเดอร์ไม่เน่าเปื่อย และมีการอัญเชิญไปไว้ใต้ดินในกรุงอเล็กซานเดรีย แต่ไม่มีใครรู้แน่ว่า ตอนนี้เขาหลับอยู่ที่ไหนกันแน่ 3. รูปปั้นโมไอ เกาะอีสเตอร์ ชิลี กลางมหาสมุทรแปซิฟิก มีเกาะเล็กๆ ที่ตั้งรูปปั้นหินสูงกว่า 6 เมตร ไม่มีเครื่องมือ ไม่มีเหล็ก ไม่มีเครื่องจักร แต่คนโบราณกลับสร้างมันได้อย่างแม่นยำและสมดุล นักโบราณคดีพบว่าแต่ละรูปมีใบหน้าเฉพาะตัว แต่ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาแกะสลักมันเพื่อใคร หรือแท้จริงแล้ว รูปปั้นเหล่านั้นไม่ได้อยู่เพื่อให้เราดู แต่เฝ้ามองเรามาตลอดต่างหาก 4. เสาหินเหล็กแห่งเดลี อินเดีย กลางเมืองเดลีมีเสาเหล็กอายุ 1,600 ปี ที่ไม่ขึ้นสนิมเลยแม้แต่น้อย แม้จะเผชิญแดดฝนและมลภาวะมาหลายศตวรรษ นักโลหะวิทยายังไม่สามารถอธิบายได้แน่ชัด เทคโนโลยีการหลอมเหล็กระดับนี้ ไม่น่าจะมีอยู่ในศตวรรษที่ 4 มันจึงถูกเรียกว่า เสาเหล็กอมตะ หรือบางคนเรียกมันว่าของฝากจากเทพเจ้า 5. เส้นนัสคา เปรู บนที่ราบทะเลทรายกว้างใหญ่ มีลวดลายรูปนก ลิง แต่สิ่งแปลกคือ มองเห็นได้ชัดเฉพาะจากบนฟ้า มันถูกสร้างขึ้นโดยชาวนัสคาเมื่อ 2,000 ปีก่อน แต่ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาสร้างมันไปทำไม พิธีกรรม ปฏิทินดวงดาว หรือข้อความส่งถึงใครบางคนบนท้องฟ้า 6. หินยักษ์บาอัลเบก เลบานอน ในซากวิหารบาอัลเบก มีแท่นหินหนักกว่า 1,000 ตัน ใหญ่เกินกว่าที่คนยุคโบราณจะยกหรือขนย้ายได้ แม้แต่เครื่องจักรสมัยนี้ยังต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์ แต่พวกเขากลับวางหินเหล่านี้ได้อย่างพอดีราวกับจิ๊กซอว์ บางคนเชื่อว่าพวกเขาได้รับความช่วยเหลือจากฟ้า เพราะในตำนานนี่คือที่พักของเทพเจ้า 7. ดิสไฟโทส กรีซ แผ่นดินเผา ถูกค้นพบในเกาะครีต มีอักษรประหลาดเรียงเป็นวงกลม คล้ายรหัสที่ยังไม่ถอด อักษรทั้งหมดไม่เหมือนภาษาใดในโลก จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่ามันเขียนด้วยคำพูดหรือสัญญาณ และบางนักวิชาการเชื่อว่า นี่อาจเป็นแผ่นบันทึกเสียงยุคโบราณที่เรายังไม่มีเทคโนโลยีจะฟังมันได้ 8. เด็กสีเขียวของวุนพิด อังกฤษ บันทึกในคริสตศตวรรษที่ 12 เล่าว่า มีเด็กสองคนปรากฏตัวในหมู่บ้านเล็กๆ ทางตะวันออกของอังกฤษ ผิวของพวกเขาสีเขียว และพูดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ เด็กหญิงรอดชีวิต ส่วนเด็กชายเสียชีวิตไม่นานหลังจากถูกพบ ต่อมาเธอเรียนรู้ภาษามนุษย์ได้ว่า เธอมาจากโลกที่ไม่มีดวงอาทิตย์ ที่นั่น แสงส่องมาตลอดเหมือนสนธยา 9. เมืองแอตแลนติส กรีซ ตำนานของเพลโต เพลโตบันทึกเรื่องมหาอำนาจที่จมหายไปในทะเล แอตแลนติสมีเทคโนโลยีล้ำหน้าและมั่งคั่งที่สุดในยุคนั้น แต่เพราะความโลภมันถูกทำลายภายในคืนเดียว นักสำรวจทั่วโลกพยายามค้นหาใต้ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แต่ไม่มีใครพบซากมัน บางคนบอกว่ามันเป็นเพียงตำนาน แต่บางคนเชื่อว่าเรายังไม่กล้ามองให้ลึกมากพอ 10. หอคอยหนึ่งเป็นบาเบล อิรัก เมโสโปเตเมีย เรื่องราวจากคัมภีร์โบราณกล่าวว่า มนุษย์ร่วมมือกันสร้างหอคอยที่สูงจนแตะท้องฟ้า แต่พระเจ้าทรงขับสนภาษาของพวกเขาจนไม่เข้าใจกัน และโปลนมนุษย์ออกไปทั่วโลก นักโบราณคดีเชื่อว่า อาจมีร่องรอยอยู่ในอิรักตอนใต้ แต่หอคอยนี้ไม่มีใครเคยเห็นจริง คำถามคือ มนุษย์หยุดสร้างเพราะกลัวพระเจ้า หรือเพราะรู้ว่าฟ้าสูงกว่านั้นมากกว่า บางทีเรายังไม่พร้อมสำหรับคำตอบทั้งหมด เพราะคำตอบบางอย่างอาจเปลี่ยนทุกสิ่งที่เราเชื่อ